สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือขั้นเทพปันนวมครับ ทำการดึงหินให้มากอง กองเดียวครับ เพื่อจะตักใส่ หกล้อดั้มครับ อันนี้น่าจะเป็นหิน หินหนึ่งหรือเปล่า น่าจะเทไหลคอนกรีตครับ งานหลวงงาน อ่า หมู่บ้าน โอ้ไม่มีเสียงเลยแต่ก่อนคลิกคลักคลิกคลักนะ เดี๋ยวนี้นิ่มหมดเลยครับติดดาวสามดาวเลย อ่าแกมีดาวสามดาวเลยนะเนี่ยเห็นไหม แต่ก่อนยังไม่มีดาวครับพอไปทำ อ่าซีลเร่งแท็กใหม่ อ่าทำบุงกีใหม่ทุกอย่างกิ๊บเลยครับ แกจะขับเองครับ อ่าเห็นไหม ปัดไปปัดมา ฝีมือครับ นี่แหละเขาเรียกว่าระดับปรมาจารย์ครับ ทำงานเหมือนจะช้าแต่ไว <laughs> เป็นยังไงวะทำงานเหมือนแต่ เหมือนจะช้าแต่ไว แคทสามหนึ่งสาม บี ซี อาร์ ครับ เดี๋ยวหกล้อดำก็มาแล้วครับ โอ้แท็ก แท็กจะตึงไปหรือเปล่าเนี่ย โซ่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ roller เปลี่ยนใหม่ แต่ก่อน roller แตกเยอะเหมือนกันครับ สองสามตัวข้างหนึ่งอ่ะ ขึ้นเทรลเลอร์ก็ค่อนข้างจะยากอันนี้มา modify ใหม่ แอร์เย็นฉ่ำ ฟืดฟาดฟืดฟาด ตูดหม้อครับ แกขุดบ่อแต่ละบ่อของแกนี่ ค่อนข้างจะหารือโหดมากครับคันนี้ ไม่ต่ำกว่าสิบเมตรครับ ความลึก ใบแทกห้าสิบเซนครับ เตรียมตักแล้วครับ หกล้อดำไปไหน <laughs> แกมารอแต่เช้าเลยครับ อ้าวมาแล้วครับหกล้อดำ อ้าวพูดถึงก็มาเลยครับ อันนี้คิดเป็นเที่ยวครับ สุดยอดมาก เที่ยวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าร้อยหนึ่งร้อยบาทนะ โอ้นี่ก็มาอีกคันครับ เออ <laughs> สองคันแล้วครับ อันนี้ใช้ระบบอัดจระบีแบบ อันนี้อันนี้ใช้ แบบ แบบไอ้เขาเรียกอะไรป้านี่อันเนี้ย
ก็
โอ้ได้ไอชาร์จด้วยเนาะ โอ้
ปั๊ม
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไป
ไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเยอะ ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
พันแปด
โอ้พันแปดร้อย
คุ้ม
คุ้มเลยเนาะ
นี่ก็ใช้ในสว่านนะ
อ๋อ
เงินก็ไปสว่าน
เงินสว่าน ถ้าแบตหมดก็ชาร์จใหม่
บาทเด็ดก็ให้สองก้อน
อ๋อ
ก็นั่นเลย
เออน่าซื้อน่าซื้อเนาะ
น่าซื้อ โอเคอัดเองได้เลย
เออถ้าแกอัดเองได้ <laughs> ถ้าแกอัดเองได้เลยเหรอ
อืม
อ่ะมันไม่มีจาระบีแบบกรอกเอาบ่
เนี่ยนะกรอกก็ได้เราไม่ก็ได้
อ๋อ กรอกก็ได้แบบนี้ก็ได้
อ่าเอง
อ่าอันนี้
เอง
อันนี้ถ้าซื้อนี่ก้อนเท่าไหร่นี่ป้านี่
ไอ้ มัน ดินเมนได้เนี่ย ไอ้
เป็น
ไอ้ถ้ายี่ห้อนี้นะมันแค่ ยี่สิบ พันมวยห้าสิบบาท
อันละห้าสิบบาทคุ้มได้นี่ห้าสิบบาทเนี่ย
มือบาทบาทเรียมพอจะ
<laughs> ไม่เปื้อนมือ <laughs> อ๋อ
ไม่ลืมห่อ อันนี้ยังเรา
อ่าเกือบหมดละ
เออ ห้าสิบบาทก็ปั้นเอง
มันเบี้ยมากุ้ง
ยี่สิบยี่
อ๋อ
ยี่สิบหลอด
ยี่สิบหลอด
หนึ่งพัน
ยี่สิบหลอดหนึ่งพัน
บาท
อ๋อ
เฉลี่ยหลอดละห้าสิบบาท
เขาเรียกจระบีเบอร์อะไรนี่เบอร์สองบอกไป
เบอร์สอง
เบอร์สองเนาะเบอร์สองนี่จะ ทน เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยน
บานุมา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 โรย
อืม
ว่า อ่าอ่าเทรพงเทรนพงอุยนะ
อืม
โรยเนี่ยนะ
โอ้น่าซื้อได้นี่
บาท พอทิ้ง
แบบแบบอัดมือก็มีเลยนะปะ
บาทเนี่ย
อันเนี้ย กรอกมืออ่ะอ๋อต้องเปลี่ยนตัวนี้
บาท ก็เตะมากกระโดดที่กรอกมือเองก็กรอกมือเลย
อ๋อ อ๋อ
ถ้ากรอกมือเราก็
ใช้กรอกมือได้เลย
บาท กรอกมือเองก็
หมุนเสร็จก็ กรอกได้เลย
แจกปุ๊บก็ โยนนี่เจง
อ๋อ
มัด โยเจงเจโยเจงไอ้ก็กรอกมือกันนู้น
เออ สะดวกแต่
ตอนนี้มันลงอ่ะแบบเจ็บนะ
โอ้แรงอัดเนาะ
มันจริงจนมัด
พันพันแปด
ครับ
มันแพงกับ แบตนี่แหละมอเตอร์เนาะ
มอเตอร์หรือลักษณะเหมือนสว่านนี่แหละมันเป็นสว่านนะแต่มันไปกระแทก
เออ อ๋อเป็นสว่านอืม เปลี่ยนก็ไม่ยากหมุนหมุนหมุน
นี่
หมุนไป
<laughs> นี่ก็เมียนน็อตแต่อ้อเมียนไอ้เกลียวแต่
อืม เกลียว
ลงไปไหน ไปไหน
ไม่เปื้อนมือครับเท่าแก่อัดเองได้สบายสบาย
<laughs> ขยันด้วย
อืม
นี่ก็เป็นเจาะ
อ่านี่ก็เอาข้าว ปึ๊บ
เออนะนี่
อืมมันเยอะ
นั่นแหละเยอะ
ต้องดึงให้มันสุด
ก็จะ
โอ้น่าซื้อใช้ครับ
อ๋อพอจริง
เนาะ
ถ้ารถใหม่เออทำไมโทษ ได้ยาก ว่ารถไอ ทำไมทำไมนะเขา
อืม
เพราะว่า
เอ๊ะไม่ไม่เกี่ยวกับรถใหม่รถเก่าหรอกปะ
ไม่ถ้ารถเก่ามันก็จะเปลืองหน่อยไง
<laughs> อืม
เปลืองไงไกบูทเอ้ยสลับเอ้ยเจเวีย
โอ้อันนี้กันจระบีออกว่ะ
ไอ้เดี๋ยวนี้ลวดเออ ตัวละห้าสิบบาทหรืออะไรนี่นะจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม ตัวละห้าสิบบาท อ๋อ ไอตัวนี้นะ
อ้าวนี่เนี่ยนี่นี่วิเกิดรถแท็ก
อ๋ อ
อนุมัติวันนี้เตอนุมัติไอ้โยกถนน
แน่นอน แน่นอน